มิเกล อาร์เตต้า นายใหญ่อาร์เซนอล ยืดอกรับ ผิดหวังอย่างมาก ที่ทัพ ไอ้ปืนใหญ่ แพ้คาบ้าน ให้กับ แอสตันวิลล่า ศูนย์ต่อสอง พร้อมโอดครวญ ฟุตบอลอังกฤษ เป็นลีกที่แข็งแกร่งอย่างมาก เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับมิเกล อาร์เตต้า และทีมอาร์เซนอล หลังจากที่พวกเขาพลาดโอกาสในการแซงหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กลับไปรั้งตำแหน่งจ่าฝูง การพ่ายแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อสอง ที่เอมิเรตส์สเตเดียม ถือเป็นความผิดหวังครั้งใหญ่ โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาจากการที่พวกเขาเล่นได้เยี่ยมในครึ่งแรก แต่ไม่สามารถทำประตูได้ และในที่สุดก็ต้องเสียประตูถึงสองลูกในช่วงท้ายเกม อาร์เตต้ายอมรับว่าความผิดพลาดและการขาดความเฉียบคมในการจบสกอร์เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมของเขาไม่สามารถรักษาตำแหน่งจ่าฝูงได้ แม้ว่าจะมีการควบคุมเกมได้ดีก็ตาม การกลับไม่สามารถควบคุมแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นั้นบ่งบอกถึงความโหดร้ายของลีกที่ความสามารถในการรักษาความสม่ำเสมอเป็นสิ่งจำเป็น นอกจากนี้อาร์เตต้ายังตั้งข้อสังเกตว่าหากอยู่ในลีกอื่น การชนะอย่างต่อเนื่องอาจทำให้ทีมห่างจากคู่แข่งได้มากขึ้น แต่ในพรีเมียร์ลีกการแข่งขันที่เข้มข้นและความท้าทายที่ไม่หยุดหย่อนทำให้ทุกคะแนนมีความสำคัญ